เอ้ย เช็ดแค่
สวยอะเท่ปะ
เท่จัดเลยอะ
อ่าไอ้นี่โดนแบน
ไอ้นี่เราแบบเหรอ เฮ้ยแต่ลองมาดิ
เหี้ยมัน
ลองหน่อยน้องชาย
เท่าไหร่วะเนี่ย
มีน็อตป่ะอันนี้มีน็อตป่ะ
อะไรนะ
มีน็อตป่ะหรือมีแค่แต่งเท่เฉย
อะไรนะพี่
ไอ้ที่มีน็อตเนี่ยคือแต่งเท่เฉยใช่ไหมในรถเนี่ย
แต่งเท่
ไอ้น็อตข้างๆเห็นป่ะ
แล้วแม่งขับอย่างยาก อันนี้คือรถสภาทั้งหมดเลย ขับยากขับยากวะ
เออมันเลี้ยวยากเออแต่ได้อยู่
เยอะยากมาก เออ
โอ้น้องชายพี่บอกให้
แต่รถแม่งโคตรเท่เลย
เอาเท่ดิเอาเท่ไว้ก่อนขับยากไม่ยากค่อยว่ากันไม่รีบ
เรียบร้อยเออยัง
ไม่มีเรียบร้อยน้องชายพี่พูดก่อน
ยัง
โน เฮียเสียงแม่งเสียงแม่งโคตรเพราะเลยอะนะเอิญ
จริงเฟี้ยว
เสียงเพราะจริง อยู่กับที่ไงไม่ไปก็อยู่กับที่ โอ๊ย
อะ
โทษทีน้องแรงไปหน่อย
โอ้ ในพี่บอกไม่มีวันล้ม ให้ผมกิ้งเลย
เอาเลือดให้ด้วย ขอเลือดด้วย ไอ้เหี้ยแรงจริงนี่แล้วสมมติมีมีมอมอไซค์เนี่ยจุดที่นี่ไม่โคตรโกงของจริง โกงจริงน้องชายโกงจัดเลยไอ้เนี่ยที่เลี้ยวผ่านเข้ารูเมื่อกี้
ไหนอะ
ฮะ ใช่ใช่ใช่ เอ้ยแต่รถยกล้อได้อย่างงี้ก็เหินออกได้สะพานทุกสะพานเลยดิ
ลองดูดิพี่
ได้ดิต้องได้อยู่แล้วน้องชาย มันต้องได้อยู่แล้วดิ
โอ้โหแม่งสองท่อเดี๋ยวโคตรเฟี้ยวเลย โอ้โหเหินไม่ไป
เออมันมันมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เฮ้ยแต่แม่งเท่เชี่ยเท่จัดอะเอาใช้เป็นรถสะพานเลยแหละเหมาะ เฮ้ย แม่งมันไม่ควรเป็นเหินวะ ยังไม่ได้จูนเนี่ยคันนี้อะ
ยังไม่ได้จูนพี่ แต่เขาบอกไม่ให้จูนนะไม่ได้จูน
เฮ้ยเอ้ยเก่งนั่งเก่งดีน้องชายเราจะเหินอันใหญ่
โอ้โห เรียบร้อย
เรียบร้อย
เออเซ็นมา
รถไม่ได้ทับใช่ไหม
ไม่โนไม่ครับ
โอเค
เขาสอนอันนี้เขาสอนว่ามอเตอร์ไซค์ห้ามขับแบบนี้ มา
ซ่อมก่อนไหม
เออซ่อมดิ ไอ้เหี้ย
เอ้ยมันเปลี่ยนสีด้วยนะเว้ยพี่
เหินตีลังกาจุดไหนวะเฮีย ที่มันเหินหมุนอะ
เปล่าวะ เออเปลี่ยนสี
เฮ้ยสีขาวดิ เฮ้ยแต่สีฟ้าที่สวยแล้ว มันเหมาะแล้วมันเหมาะแล้วสีฟ้าสวยแล้วเว้ยเออสวยจริง
ฟ้าสวยแล้ว อ้าวแต่มันหายไปไหนแล้ว
อ้าวไอ้สัส
หายไปแล้ว
สนามบินวะเออ เออเนี่ยไปแล้ว
ตะเกียนี้ปะ
เออเนี่ย ไปเหินหมุนตัวกันดีกว่าหาที่สูงๆกัน น่าเป็นสนามบิน ยังไม่เก็บเงินเลย โอ้โหแม่งแรงนะแต่แม่งเลี้ยวยากจัด
ยากจริงพี่เลี้ยวยากแบบยากเหี้ยเลย
เลี้ยวยากจัด ต้องใช้นั่นเว้ยต้องใช้ไอ้ spacebar เลี้ยวอะเบรกอะ
ใช่ใช่แฮนด์เบรกอะเออ
มันเบรกสองล้อเออต้องใช้อันนั้น เออนี่ขนาดนั่งสองคนนะบอกให้ถ้ามึงขับคนเดียวอะไม่มีใครตามมึงทันเลยจรวด เฮ้ยเกาะไอ้นั่นน้องรักของพี่
ผมก่ออยู่ อยู่แล้ว เอ้ยเฮ้ยโอ้โห
ยังยังยังเขาเรียกว่า warm
โอ้โห เลยเลยเอาเปล่าขึ้นหลังคา
โอ้โหดูดิดูดิโอ้โห
สวย
skill พวกเรา เออเฟี้ยวเลยอะ นั่งเรือยากชิบหาย
กว่าจะเลี้ยวได้
เออเรือยากจริง ถ้าบอกว่าเรือยากจริง ไม่พอว่ะไอ้เหี้ย เอ้ยมันมีอันนี้ด้วยไม่เคยดิ ไม่รู้ขึ้นได้เปล่า
ขึ้นดิ
ขึ้นได้ไหมครับไม่น่าขึ้นได้มั้ง
เออ เออเออขึ้นขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้เชื่อผมดิ
แรงไม่พอ
เอ้ยไหวอยู่เอ้า
โอ้ยเฮียยากจัด โอ้ยากเลยดูดิ
โอ้ย พี่ทำผม
ไอ้เหี้ยไม่ไหว มันไม่มีล็อกความเร็วนะทีเนี้ย ทีนี้ไม่มีล็อกความเร็ว พอละพามึงสนุกไปละไปเอาไปคืน กลับแลนด์มาร์คกันดีกว่า
ต้องมาแรงไปนะ
แรงไปแรงไปเลยไม่มีต้นเลยคันนี้พูดตรงว่าไม่ไม่มีต้นเลย โอ้แต่มึงดูนั่งสองคนร้อยสองร้อยสี่สิบถ้าสมมติทางตรงตรง
สามร้อย
เออสามร้อยยังไงก็สามร้อยกว่านั่งคนเดียว เข้าไปจูนเลยบอกว่าช่างจูนรถคันนี้เอาช่างกัน
ตั้งงง
เออ ช่างครับจูนรถหน่อยครับ
เหี้ย
อะ
ไอ้เหี้ยรถโคตรเฟี้ยวเลยว่ะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยเฟี้ยวว่ะ
รับจูนไหมครับช่างรับจูนบอกกันนี้
นะ
เฮ้ยลองจูนี่
ต้องจูนด้วยเหรอ
กูว่าแรง
ต้องจูนอีกเหรอกันเนี้ย
มีถังในในตัดด้วยดูดิ
<laughs> ที่มีอีกทางเห็นโอเวอร์เขาใช้อยู่น่าเป็นสูตร ถ้าไม่ตายเขา ออกถึงที่น้องชาย ทำไมรถเป็นแรงๆเบาๆวะไอ้เหี้ยตกแฟนอยู่ป่ะ อุ้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ปลาธรรมดาแล้ว จีโปรถ ไอ้แฟนจีโปตก ไอ้แฟนจีโปตก
อะไรนะพี่ อะไรตกนะ
เอาแตก จีโปแตก
พีโปตก
เออ
อะดี
ไอสัตว์เอ้ย
แตกเหรอ
เออแตกเลยที่อ่ะ
แล้วตะกี้เสียงอะไรตะกี้ไอเสียงอะไรนะ
เอออย่างนั้นแหละ
โอ้ชัดเจน
ไม่มีสายก็ยัดไม่มันก็ตรงนี้แหละนะ
เรียบร้อยตกจริงปะเนี่ย
เอาดูนะเออตกจริงแป๊บนึง
แตกเลยเหรอพี่
เออ
เฮียเลือดเต็มตัวเลยนะ
เสียงดังฟังชัด วะ หลุด
นี่ทีโป
หลุดเลย
เอ้ยแต่ได้แต่ได้แต่ได้เป็นแม่เหล็ก โอเคแต่ได้ละ มา ไอ้แบงค์ลองต่อยหน่อยดิ
เอาของเขาจีของเขาทนใช่ปะของเขาทน
ไอ้แบงค์ลองต่อยหน่อยเร็วไอ้แบงค์ขอลองต่อยแป๊บนึงนะเร็ว
ได้ไม่เต็ม
เออได้ให้เต้นหิวให้ เต้นหิวเล่นหน่อย ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งเบิร์นมาเนี่ยไอ้สัตว์เบิร์นอีกแล้วมั้งเนี่ย
ของก็ดีเหรอของก็ดีปะ
ไอ้เหี้ยของดีของทนเพื่อนแต่แม่งเบิร์นชัวร์เลยไอ้เหี้ย ไม่ใช่ปะเนี่ยเมื่อกี้มีหมัดง้างด้วยมีที่เช็คเมาส์เบิร์นปะวะ มีที่เช็คปะวะ
คุยใครไอ้เซน
แต่มีที่เช็คเมาส์เบิร์นป่ะน้องชาย
ไม่ ไม่มี มันมีที่เช็คคลิกเมาส์อยู่บนหนึ่งนะดูให้
ทำไมความรู้สึกผมบอกว่า มันเอาอีกแล้ว
เมื่อก่อนแต่งตัวโคตรชิลเลยไอ้เหี้ย นั่งโคตรเสียดูดิดูดิ
เฮ้ย
ใส่ทงใส่ทอง
ชิลชิล
ไม่มี นี่มันดอมหรือเปล่า ดอมโทเลตตูด
ใช่เหรอ
โอเคไม่น่าเบิร์นหรอก เฮ้ยไม่ของดี ฮะ จีโปไวเลสเท่านั้น
ทนใช่ทน
ทนของทนสั่งใหม่แล้วมั้งไอ้กูไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์รถพอรถพอรถมึงอะ
อะ
พอรถมอเตอร์ไซค์มึงอะไอ้เซน
ใช่เหรอ
<laughs> เอาเรื่องมาดิเลขหนึ่ง
เลขหนึ่งแล้วด้วย
ไอ้เหี้ยแต่
สิบสิบสิบ
แต่ดีนะไอ้เหี้ยแม่งมันเป็นแม่เหล็กอะที่แบบว่าหลุดออกมาแล้วติดได้อะ
จะไปละ แต่ว่าจีโป
แต่หลุดเลยแบบว่าครั้งแรกเลยเป็นครั้งแรกเลยที่ตกมาวันนี้ด้วยไอ้เหี้ย
ไม่แต่ว่าจีโปดีจริง
ที่โปรดี
เออดีจริงแต่ตกขนาดนี้ไม่พังเลยบ้าเปล่า
แต่มันไม่ เฮ้ยพอแล้วไอ้เหี้ย
วันนั้นวันนั้นผมใช้จีโปผมผมเอาไปเตะอะเป็นบอลแทนบอลไม่เป็นไรเลย
เป็นไง เฮ้ยไอ้สัตว์เมาส์มันดีขนาดนั้นเลยต้องเป็นของโรจิเล็กอ้าวอ้าวไอ้เหี้ย
ไม่ถึงจีโปเหรอ
อืม
การโฆษณาเลยไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไม่ให้โฆษณาก่อนนะก่อนแล้วค่อยเล่นมุก
อ่ะอ่ะเหรอ
ไอ้เหี้ยสปอนรักตายเลยเมื่อกี้ อืมแต่ดีนะผมว่าดีครับมัน
ไม่มีอะไรเลยติดเอาที่
มันมันไม่มีสายทำให้แบบว่าวุ่นวายอ่ะอันนี้ผมพูดก่อนว่ามันอันนี้มันเรื่องจริงแต่แค่ มันไม่มีสายอ่ะเราก็ต้องใช้ทนุถนอม แข่งถ้าเราเออเออเรามี ปล่อยยากี่โมงแล้วอีกที แล้วจอใช้ของ Logitech ครับลอง Logitech คีย์บอร์ด Logitech หูฟัง Logitech แต่เปลี่ยนเคลือบ
นี่ฟังเสียง
เอ้ยสงสารไหม
เฮียเสียงมันโคตรเปียกเลยว่ะเฮีย
เชี่ย
เสียงเปียกจริงเสียงเปียกจริงน้องชายเมื่อกี้น้องละเสียงเปียกจัดอะรถมึงอะ
เปียกจริง เปียก
เปียกอะเสียงรถมันชื้นนะโอเค
ก็มันแรงพี่อย่างนี้แหละ
รถมึง รถมึงต้องไปเอาผ้ามาเช็ดแล้วล่ะ โอ้โห
ไปเปิดได้ไหม
ขึ้นน่าเกลียดมาก แม่งขึ้นสองจุดพร้อมกันติดๆอย่างนี้ตำรวจเฝ้าสบายเลย
อ่าเหรอโอ้ยไม่มีหรอกจุดหนึ่งขายไปเลยชิว
คิดมาก
โอ้ยลูกจอดไปไงเลยลูกเดี๋ยว
เออขายปะ
เอายามาดิเอายามาดิเดี๋ยวขายให้ทีหนึ่ง
เออขายปะ เออขายด้วยดิ
เลขหนึ่งเอามา
ลงลงลง
มังกรเลขอะไรอยู่นี่นะรอเลย
มังกรเอามา
อ่ะนี่ไง
เลขอะไรมังกรเลขอะไร
ผมเหรออ่า หก
เอาหรือว่า ไอ้บ้านปะ
เลขสิบ
แครี่ นะ
เลขสิบ
นู่นยาอยู่นู่น
ไหนอะ
นู่นยาในรถแล้ว
เอาปะเอา
ไหน
เอาไปขายเอาให้จุดมันแยกให้มังกรก่อน
ไป โทรศัพท์ไม่เก็บด้วยเดี๋ยว ไอ้ก็ไม่เก็บอยู่แล้ว มั่นใจเกินไปวะเรา
มาถ้าโทรศัพท์ไม่สีอะไม่ใช่อะไรหรอก
เออโทรศัพท์ไม่สี
แต่ถ้า เออแต่โทรศัพท์สีอะไม่ว่าขาย
ไม่แต่สีไม่สีมันก็เหมือนกันปะวะราคาเท่ากันปะ
ไม่รู้อะ
อืม ราคาไม่เท่ากัน
อืมพี่พี่ไม่เคยใช้หรอ ไปเปิดได้ไหม หาคนโสดดีมีแฟนแบบแบบเหมือนไปตามติดเกาะเขาอะ เราอะเปื่อย
ตำรวจเยอะจัดว่ะโหเยอะจริงโหแล้วกี่คันแล้วเนี่ย เหี้ยเต็มเลย
เราอะคิดมาก แต่ทีก็แค่เพื่อนผม เออ เราอะคิดมาก บีบีกัน ทำเงินทั้งวันเราไปบอกว่าขายยาเปื่อยเลย ต้องทำอะไรต้องเป็นหมูต้องเป็นหมูหรือต้องเป็นเนื้อมันถึงจะไม่เปื่อยสำหรับเรา เลขหนึ่ง
สุดยอดเฮีย
ไปขายต่อเลย เออ
เจอป่ะเจอไล่ไหม
ไม่เจอ
เจอเมื่อกี้สามคันอ่ะ
ไม่เจอไม่เจอ
หลุด โอ้ไม่ขี่ไหนวะ
แต่นะ
ไม่ขี่ไหนอ่ะ
เก็บขิงไว้ใส่โจ๊กเถอะ
จบละ
ขิงกับทำอ่ะมันต่างกันไอ้สองเป็นไงบ้างเนี่ยทางนี้
นั่นดิไอ้สองโยลูกมัน มันโดนดูถูกไง
เออ อยู่ไหนเรา
เอ่ออยู่โรงพยาบาลพี่ขอกำลังเสริมวอเจ็ดพี่วอเจ็ดโรงพยาบาลวอเจ็ดโรงพยาบาล
เออบ้านละ เออ ไปโรงพยาบาลป่ะไอ้สองเขาว่าเสร็จอะ
เดี๋ยวว่าว่า
ไปโรงพยาบาลป่ะก่อนไปป่ะ
เอาว่าเสร็จแล้ว ไปไปไป
อืมแค่เพื่อน
You were moved.
อย่าบอกนะว่า ว่า ว่า ไอ้มอนฮอนชัวร์
แต่สิ่งที่สองพูดคือสองเลือกตัวเองเว้ยสอง
ฟังก่อนเคยฟังในมุมของสองบ้างไหม เคยฟังหรือยังถ้าสองยัง
ต้อง ออก
ไปอ่ะ
เคยคิดที่จะพูดอะไรสักคำเปล่า
ออกประเทศสักครู่
เคยไหมอ่ะ
อุ้ย
จนถึงตอน
อุ้ย
เขาสอง
นี่ใครอะ
ให้หอม
เอ๊ะ
สองติดต่อมาไหม
ใครอะ
ทำไมเลือดเต็มเลย
เขาสองเคยติดต่อมาไหม
นี่ใครอะ
ลูกหอยหอมครับ
พ่อพ่อเหรอ
พองพองพอง
ใช่ครับใช่ใช่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเออเดี๋ยวดีขึ้นเยอะ
เอ่อมีใคร
เธอแม่งไม่มีความแบบ
เราไม่รู้
พอ
เป็นห่วงอะไรเราเลยด้วยซ้ำเว้ยเธอก็ใช้ชีวิตของเธอไปเว้ย
เหตุการณ์ได้ไหมว่าข้างในเกิดอะไร
มาม่าจ๋าป๊าป๊าจ๋า
ค่ะลูก
เดี๋ยวหนูจะต้องไปแล้วนะคะ
อ่าน้องไปกินข้าวใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวหนูต้องไปทำธุระด้วยเดี๋ยวหนูจะรีบกลับมานะคะ
ครับได้ครับ
เอ่อหนูหนูโทรหาโทรหาคุณแม่ด้วยนะคะ
โทรหาป้าด้วยนะ
ได้ค่ะ
ไม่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 
ไม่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 โทรหาป้าด้วย
ไม่
message หาป้าด้วยนะลูกนะ
หนูรู้อยู่ใช่ไหมหนูต้องโทรหาใครคะลูก
แล้วหนูก็ต้องรู้ว่าโทรต้องหาโทรหาใครด้วย
หนูกินอะไรส่งมาให้คุณแม่ดูด้วยนะคะ
เออ เออ เออหนูจะโทรหาทั้งสองคนเลยค่ะ
หนูต้องโทรหาคุณแม่คนเดียวค่ะ
โอเคครับ ก็ต้องโทรหาพ่อด้วย
เขาเป็นพ่อแค่ทำให้หนูเกิดมาค่ะแต่เขาไม่เคยได้รับรองบุตรและเขาไม่เคยส่งเสียค่าเลี้ยงดูหนูนะ
เพราะหลังจากนี้คือโอกาส
เดือนละสาม
เบาเบา
ของป้า
หมื่นก็ไม่มีนะคะ
เบาเบาเบา
เอ่อค่าเทอม
ก็คือ
เอ่อพองพอง
อินเตอร์นานาชาติปีละแปดแสนก็ไม่มีนะคะ
พองพองครับพองพองหลานจ๋า
จ๋า
หลานจ๋า หลานไปรอข้างนอกแป๊บหนึ่งได้ไหม
ครับว่า
ไม่ถ้าสมมติ
คือ
เดี๋ยวหนูจะไปแล้ว
ถ้าพวกเฮียจะมากดดันหนูเหมือนที่หนู
ใจเย็น
ไม่
โดนมาเมื่อ
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ไม่กดดันไม่
เช้าอ่ะเฮีย
ใจเย็น
กดดัน
ไม่ต้องเข้ามาก็ได้นะ
หยุดหยุดหยุดเลยหยุดเลยไอ้หอมนี่ใครเนี่ย
ไม่กดดันไม่กดดันพอพอพอ
เนี่ยเห็นเฮียเป็นอะไรเนี่ยอันนี้เหลือไง
เออ
ไม่รู้ดิพวกเฮียมาพวกเฮียก็พูดเข้าข้างแต่อาสองอะ
ไม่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 มีเข้าข้างใคร
เรามี
ไม่
มี
ฟังนะ
อันนี้ก็
ใครแบบมามองในมุมหนู ไหมอ่ะ
หยุด
ไม่มีไม่มีไม่มี
เอ่
stop
ไม่มี
อ
หยุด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 หอยหยุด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 
รักคุณแม่นะคะ
โอ้โอนะโอ้โอ โอ้โอ
อ๋ออืม
คุณแม่รักหนูค่ะ
เออโอ้โอนะหอยหอมนะ
ไอเฮีย
อ่ะพี่พี่พี่
อุ๊ย
วิ
อ่ะว่า
เฮ้ยโดนลูก อืมเฮ้ยมันโดนลูก
เฮีย
เอ๊ะ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว่า
เอ๊ะ
เฮ้ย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 พอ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 
เฮียมากอดลูกหนูไม่ได้
คุณแม่
พอมันโดนลูก
พอ
คุณพ่ออย่าทะเลาะกัน
เฮ้ย
ฟังนะ
รั่วจัด
พี่ไม่เข้าข้างใครทั้งนั้นพี่จะพูดแค่ว่าทำอะไรอ่ะ นึกถึงลูกนิดนึง แค่นั้นแหละ
อืม
หนูว่าหนูคิดผิดที่หนูเอาลูกหนูมานี่ล่ะ
ไปละ
ใจเย็นบ้างสิเรื่องอารมณ์อ่ะ
ต่อหน้าลูกหอยหอมพี่ไม่เข้าข้างสองหรือพี่ไม่เข้าข้างหอยหอมทั้งนั้นพี่เป็นกลางเว้ยแต่ต่อหน้าลูก
ใช่ ใช่
ก็หนูกำลังจะให้ลูกไปพัก
เดี๋ยวนี้ไปทำศัลยกรรมหน้ามาใหม่ด้วยใช่ไหมเนี่ย
หนูกำลังจะให้ลูกไปพักแต่คือ สองก็เรียกพวกมาอีกแล้ว
ไม่เราจะเราจะทะเลาะกันทำไมเรื่องไอ้โทรหาโทรไม่หาเนี่ยเอาไหนลองถามหน่อยสิเอาเพราะอะไรทำไมต้องทะเลาะกัน
ไม่เรียก เอ อ
ยังหาคำตอบไม่ได้พี่
มีเหตุ มีเหตุผลไหมเอาเอาไอ้หอมลองพูดเหตุผลให้พี่ฟังสิว่าทำไมต้องทะเลาะกันว่าเฮ้ยโทรหานี่โทรหานี่ ทำไมต้องทะเลาะกันต่อหน้าลูกต่อ
เฮียถามสองดีกว่าคือสองแบบจะยัดตัวเองเข้ามาเยอะทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปเปล่า
ก็ก็นี่กำลังกำลังค่อยๆเป็น
ให้ให้น้องปรับสภาพก่อนได้ไหม
ก็คือนี่กำลังค่อยๆเป็นค่อยๆไปหรือเปล่าอันนี้สองทำอะไรผิด
ใช้คำว่ายัดเกินไปอะเปล่าวะโหแม่งยัดเกินไปตั้งแต่มีลูกแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อ
คนละยัดพี่
ถ้ามันไม่ยัดทั้งดุ้นคงไม่ได้ลูกหรอก
ไม่ใช่ยัดแบบนั้นหมายถึงว่าเขาเขาคิดว่าผมคงไปมีตัวตน
แล้วมันไม่ใช่แค่ มันมันไม่ใช่แค่เรื่องที่เข้าหาถึงลูกมันคือหอมก็ต้องปรับสภาพด้วยเพราะที่ผ่านมามันไม่เคยมีสองอยู่ตรงนี้
เคยฟังสองบ้างหรือเปล่า
แล้วสองเคยฟังหอมบ้างหรือเปล่า
เพิ่งจะได้ฟังเพราะไม่มีโอกาสได้ฟัง แล้วเคยให้พูดบ้างไหม
ถ้าไอ้หอมคิดว่าพวกพี่มารุมอ่ะก็ตอนนั้นแล้วกันเฮ้ยไปพวกเรา
เฮียเดี๋ยวผมขอไปนอนเตียงก่อน
เออไปเถอะไปไป
แค่ทำอะไร อย่าต่อหน้าลูกมันไม่ดี
พี่อ่ะยังเป็นพี่หอยหอมเหมือนเดิมนะเว้ยแล้วเราก็เคย
พอ
อ๋อ เราเป็นน้องสาวพี่เสมออะเอาตามนั้นแล้วกัน
หนูขอโทษเนี่ย
ไม่ใช่ทำงานไปงั้นอะหาหญิงดีกว่ากู
Hey, wake up.